น้องมีคิดแผนทดสอบพี่เขยที่ตาบอดถึงกับให้เจ้าสาวสี่ คนใส่ชุดแต่งงานเหมือนกันเข้ามาในงานพร้อมกัน และให้เขาหาตัวเจ้าสาวจริงภายในหนึ่ง นาทีไม่อย่างนั้นจะยกเลิกงานแต่งแต่หนุ่มคนนี้กลับดูใจเย็นมากให้เจ้าสาวยื่นมือออกมาเพื่อให้พี่สาวพาเขาไปข้างหน้าเขาสัมผัสชีพจรของพวกเขาทีละคนและตรวจเสร็จภายในสิบ วินาทีสิ่งที่ไม่คาดคิดคือหนุ่มประกาศว่าไม่มีเจ้าสาวของเขาอยู่ที่นี่แต่พี่สาวกลับเยาะเย้ยเขาว่าพูดอย่างนั้นเพราะเลือกไม่ได้ต่อมามีการรีบนำเจ้าสาวทั้งสี่คนออกจากที่เกิดเหตุชายหนุ่มไม่มีใจจะรับมือจึงปล่อยพลังภายในอย่างง่ายๆทำให้เกิดลมแรงที่พัดผ้าคลุมหน้าของเจ้าสาวออกไปแต่ไม่มีใครที่เป็นเฉินซูเหยาอย่างที่คุณพูดถึงตอนนี้ใครกันแน่ที่กำลังโกหก แม้ว่าฉันจะโกหกแล้วเธอจะทำอะไรฉันได้ที่แท้แล้วชายหนุ่มคนนี้คือราชาหมาป่าผู้มีชื่อเสียงโด่งดังเพียงเพราะเมื่อเดือนที่แล้วอาจารย์ได้ปิดดวงตาของเขาเขาจึงต้องหาหญิงสาวที่จริงใจต่อเขาเพื่อแต่งงานเพื่อขับไล่พลังชั่วร้ายออกจากร่างกายอาจารย์จึงมอบหนังสือแต่งงานให้เขาสั่งให้เขาลงจากเขาเพื่อหาคู่ครองไม่นานชายหนุ่มก็ถือหนังสือแต่งงานไปสู่ขอที่บ้านตระกูลเฉินแต่เมื่อบ้านตระกูลเฉินเห็นว่าเขาตาบอดพวกเขาไม่ต้องการให้ลูกสาวที่รักแต่งงานกับเขาเพราะความเกรงใจจึงไม่กล้าปฏิเสธโดยตรงจึงให้ลูกสาวบุญธรรมที่เป็นใบ้รับหน้าแทนแต่งงานแทนพี่สาวแม้เขาจะมองไม่เห็นแต่ชายหนุ่มก็เข้าใจทุกอย่างและไม่ได้เปิดเผยความจริงเพียงแค่พาหญิงสาวใบ้ไปเตรียมตัวแต่งงานแต่ในวันแต่งงานเมื่อทั้งสองกำลังไหว้บรรพบุรุษหน้าตาที่แท้จริงของหญิงสาวใบ้ก็ถูกญาติผู้พี่พบเห็นเขาได้เปิดโปงการหลอกลวงของครอบครัวเฉินในทันทีกล่าวหาว่าพวกเขาเปลี่ยนเจ้าสาวไม่มีความซื่อสัตย์เลยสักนิดพวกเราหลอกท่านประธานหลิงตรงไหนกันวันนี้เป็นวันมงคลของท่านประธานหลิงอย่ามาพูดสุ่มสี่สุ่มห้าฉันไม่ได้พูดสุ่มสี่สุ่มห้านะเจ้าสาวคนนี้เป็นของปลอมเธอไม่ใช่ลูกสาวของพวกคุณเลยพวกคุณหาใครมาโกหกกันแน่โอ๊ย คุณเฉียน คุณเข้าใจพวกเราผิดแล้ว เสี่ยวอวีเธอพอหรือยัง รีบลงไปเถอะคุณหลิงฉันไม่ได้สร้างปัญหาฉันกำลังช่วยคุณอยู่ พวกเขาไม่ได้โกหกฉันนี่คือลูกสาวของพวกเขาจริงๆคุณหลิงคุณกำลังเข้าใจผิดคุณก็ไม่เห็นคุณรู้ได้อย่างไรว่าเธอเป็นลูกสาวของพวกเขาที่แท้หนุ่มน้อยรู้มาก่อนแล้วว่าครอบครัวเฉินได้ยกหญิงใบ้ที่เสียโฉมให้กับตัวเขาแต่หนุ่มน้อยยังคงรักษาสัญญากับอาจารย์เตรียมตัวจะแต่งงานกับเธอลูกพี่ลูกน้องคิดว่าหญิงใบ้ไม่คู่ควรกับหนุ่มน้อยในขณะนั้นเองน้องสาวของเธอก็ปรากฏตัวอีกครั้งคำพูดไร้ยางอายทำให้พี่สาวโกรธพวกเราได้ขออนุญาตคุณหลิงแล้ว ใช่แล้วคุณหลิงตกลงเอง เป็นไปไม่ได้คุณหลิงจะตกลงได้ยังไงพวกเราตั้งใจบอกคุณหลิงแล้ว ลูกสาวของเราซูเหยาเป็นใบ้คุณหลิงได้ยินแล้วว่าไงนะเขาบอกว่าเขาไม่สนใจไม่เชื่อก็ถามคุณหลิงเองสิ อะไรนะเธอยังเป็นใบ้เหรอ แม้ว่าฉันจะมองไม่เห็นแต่ฉันไม่ใช่คนหูหนวกพวกคุณพูดอะไรฉันได้ยินทุกอย่างชัดเจนฉันเป็นคนไม่ชอบยุ่งกับใครแต่ไม่ได้แปลว่าฉันยอมให้ใครรังแกโอนีนี่ พวกเราไม่ได้ตั้งใจหลอกคุณนะคุณหลิง ถึงจะหลอกคุณแล้วจะทำไมล่ะพระจันแดงทำไมพูดกับท่านหลิงอย่างนั้นล่ะ พ่อ พวกเรากำลังจะได้เงินลงทุนพันล้านเร็วๆนี้แล้วยังจะกลัวเขาทำไม ในเมื่อเขารู้อยู่แล้ว ก็เปิดเผยความจริงไปเลยสิถึงแม้ว่าเราจะมีเงินหนึ่งหมื่นล้านแล้วในอนาคตเราก็จะเจอกันอยู่ดี ไม่ว่าจะมากหรือน้อยก็ต้องให้เกียรติกับกลุ่มหลิงเทียนบ้างแต่ไม่จำเป็นต้องให้เกียรติเราก็ได้กลุ่มหลิงเทียนไม่ต้องการเกียรติ พวกคุณคือ ฉันชื่อเจ้าลี่ลี่นี่คือสามีของฉันหลิงเฟย เขาคือประธานบริษัทหลิงเทียนกรุ๊ปคนปัจจุบันอะไรนะ ประธานบริษัทอะไรนะประธานหลิงมาเยือนถึงที่นี่ ขอโทษที่มาต้อนรับช้าไปหน่อยนะ เมื่อกี้คุณบอกว่าอย่าให้เกียรติกลุ่มหลิงเทียน หมายความว่ายังไงพวกคุณถูกเขาหลอกแล้ว ก็แค่คนตาบอดนี่เองเขาไม่ได้เป็นประธานกลุ่มหลิงเทียนของเราแล้วเขาถูกถอดออกจากตำแหน่งแล้ว เป็นแค่ลูกบุญธรรม จะเป็นประธานได้ยังไง เขาดันเหมือนกับฉัน ก็ถูกอุปการะมาเหมือนกัน อะไรนะใช้ใช้เขาเป็นลูกบุญธรรม ใช่แล้ว ดังนั้นพวกคุณไม่ต้องกลัวเขาเลย เขาตอนนี้นะ ก็แค่คนธรรมดาดีเลยนะไอ้คนตาบอดโง่ ที่แท้คุณโกหกพวกเรามาตลอดเลยนะคุณไม่ใช่ประธานบริษัทแล้วยังมีหน้ามา ขอให้ฉันยกลูกสาวให้คุณอีกเหรอ ฮึ โชคดีที่พวกเราฉลาดฉันไม่ได้ให้หงเย่แต่งงานกับคุณไม่อย่างนั้นคุณคงทำร้ายเธอจนย่อยยับมีอะไรที่ต้องอาย ฉันจะแต่งงานกับใครไม่เกี่ยวกับฐานะของฉันฉันแค่ต้องการทำให้สำเร็จตามที่อาจารย์สั่ง พอแล้ว คุณไม่ต้องหาข้ออ้างอีกแล้วฉันว่า อาจารย์ของคุณ ก็แค่พวกต้มตุ๋น ฮึ คุณจะทำอะไรคุณไม่ควรดูถูกอาจารย์ของฉันปล่อยเร็วๆปล่อยลูกสาวฉันเดี๋ยวนี้ช่วยด้วยคุณหลิงปล่อยมือเถอะมันอาจจะมีคนตาย ซีรีส์สั้น บาวเธอกล้าทำร้ายฉันเหรอซีรีส์สั้นสิบเอ็ด บาว มีคนรังแกฉัน รีบมานี่บ้านหลิงล่าง ผู้ชายตัวใหญ่คนหนึ่งรังแกผู้หญิงคนหนึ่ง ไม่อายบ้างเหรอ ก็อารมณ์ร้อนขนาดนี้ ดีแล้วที่คนอื่นไม่ตามคุณไปตอนนั้นไม่อย่างนั้นนะฮึ ต้องทนทุกข์ไปทั้งชีวิตคนที่ฉันจะแต่งงานด้วยไม่ใช่เธอตั้งแต่แรกฟังจากที่เธอพูด เธออยากแต่งงานกับคนหน้าตาขี้เหร่จริงๆเหรอใช่แล้วคนที่ฉันจะแต่งงานด้วยก็คือเธอพวกเธอคิดว่าเธอน่าเกลียดนั่นเพราะพวกเธอมีแต่จะตัดสินคนจากรูปลักษณ์ภายนอกแต่ในสายตาผมความงามของเธอมาจากภายในใจ คุณชื่อเฉินซูเหยาหรือเปล่า ใช่ ผมจะแต่งงานกับคุณแน่นอน และ ผมจะทำให้คุณกลายเป็นผู้หญิงที่มีความสุขที่สุดในโลก ฉันไม่ได้ฟังผิดใช่ไหม นายจะจริงๆแต่งงานกับยายอัปลักษณ์เหรอ สมองนายไม่เป็นอะไรใช่ไหม ผู้หญิงที่มีความสุขที่สุดในโลก ตอนนี้นายก็แค่ น่ารักเล็กๆน้อยๆ จะเอาอะไรมาให้เธอมีความสุขล่ะ ความสุข ฉันว่าพวกคุณคงไม่มีปัญญาซื้อข้าวกินสินะ เดี๋ยวก่อน คุณอยากจะแต่งงานกับลูกสาวฉัน แต่ฉันยังไม่ตกลงเลยนะ ทำไม หรือคุณคิดจะถอนมั่นจริงๆ คุณคงไม่ได้คิดว่า การถอนมั่นที่ไม่สำคัญ พวกเรากลัวคุณใช่ไหม พวกเราเคยสัญญากับคุณ สิ่งที่พวกเรากลัวคือเบื้องหลังของคุณ กลุ่มบริษัทหลิงเถียน ตอนนี้คุณไม่ใช่ประธานบริษัทแล้ว พวกเราจะไปกลัวอะไรคุณอีก พูดถูกต้องแล้ว ตอนนี้คุณไม่ใช่ ประธานกลุ่มหลิงเทียนอีกต่อไปแล้ว ไม่มีคุณสมบัติที่จะแต่งงานกับคนในตระกูลเฉินของเรา แม้ว่าเธอจะเป็นคนขี้เหร่ ฉันก็จะไม่ให้เธอแต่งงานกับคุณ ออกไปซะ แม่ ฉันคิดว่า อยากแต่งงานกับเขา เธอมันตัวสวย เลี้ยงเธอฟรีๆใช่ไหม เธอเชื่อคำโกหกของเขาจริงๆ หรือ ไม่ใช่นะ ฉันคิดว่าเขาเป็นคนดี คนดี คนดีจะมีประโยชน์อะไร ตอนนี้เธออยู่ที่บ้านเฉิน อย่างน้อยก็มีที่กินที่อยู่ให้เธอ เธอจะไปตามคนตาบอด ต่อไปเธอต้องหาเงินเลี้ยงเขา เธอบ้าหรือเปล่า แม่ ในเมื่อเขาสองคนรักใคร่กัน ให้เธอแต่งงานกับคนตาบอดก็สิ้นเรื่องไป ยังไงก็เป็นคนขาดทุนอยู่ดี เก็บไว้ที่บ้านมีประโยชน์อะไร ขอบคุณค่ะ พี่สาว อย่าเพิ่งดีใจไปเลย ฉันมีเงื่อนไขนะ พูดมา มีเงื่อนไขอะไร เดี๋ยวคุณก็รู้เอง ไปกับฉัน ไปเถอะ ฉันจะรอคุณที่นี่ เฉินหงเย่คนนี้ เธอจะทำอะไรของเธอกันแน่ ช่างเถอะ ฉันควรจะเตือนคุณหลิง คุณหลิง พวกเราไปกันเถอะ ยังไงพวกเขาก็ไม่อยากแต่งงาน พวกเราก็ไม่อยากแต่งเหมือนกัน ยังไงก็เถอะ ฉันก็คิดเหมือนกัน เฉิน เฉินซูเหยา ไม่เหมาะกับคุณ คุณไม่ใช่ว่าจะมาแต่งงานกับน้องสาวฉันหรอ ได้เลย ฉันจะให้โอกาสคุณ ในหมู่คนเหล่านี้ มีคนหนึ่งคือพี่สาวของฉัน ให้เวลาคุณหนึ่งนาที คุณอยู่ข้างใน หาเธอออกมาให้ฉัน แต่เลือกได้แค่ครั้งเดียว อะไรนะ คุณล้อเล่นหรือเปล่า ใครล้อเล่นกับคุณ เริ่มจับเวลา นี่มันเกินไปแล้ว อย่าว่าแต่เขาเป็นคนตาบอดเลย ถึงแม้จะเป็นคนปกติ ก็ไม่สามารถเลือกได้ถูกในครั้งเดียวหรอก ฉันว่าเธอไม่ได้คิดเลยด้วยซ้ำที่จะให้คนตาบอดคนนี้พาใครไป นี่มันจงใจหาเรื่องสนุก แกล้งเขาให้ขำเล่น คุณหลิงอย่าไปฟังเธอเลย เธอแค่ต้องการให้คุณ เราไม่ต้องทนกับเรื่องนี้ ฉันจะพาคุณออกไป เสี่ยวอวี ในเมื่อฉันสัญญาว่าจะแต่งงานกับเธอแล้ว ฉันก็ต้องทำตามที่พูด ฉันว่าหัวเธอคงมีปัญหาแล้ว จะแต่งกับใครก็ได้ แต่กลับเลือกแต่งกับคนที่หน้าตาแบบนั้น ฉันกลับคิดว่า เขาคงรู้ตัวเองดี เพราะว่า เขารู้ว่าในสถานะของเขา ในตอนนี้ การจะแต่งงานไม่ใช่เรื่องง่าย จึงคิดว่าควรจะยอมยอมไปก่อน เอาผู้หญิงขี้เหร่นี่มาแต่งงานด้วยก่อน เพราะถ้าพลาดโอกาสนี้ไป อาจจะไม่มีโอกาสอีกแล้ว เหลืออีกสามสิบวินาที ถ้าจะเลือกก็เลือกเร็วๆหน่อย ไม่งั้นก็ไม่มีโอกาสอีกแล้ว ให้พวกเธอยื่นมือออกมาได้ไหม คุณจะทำอะไร ผมมองไม่เห็น ต้องมีวิธีอื่นให้ผมเลือก ใช่ไหม ได้ ฉันจะให้โอกาสนี้แก่คุณ พวกคุณ ยื่นมือออกมา ถ้าหากว่าเขาเลือกพ่อแก่จริงๆ จะทำอย่างไรดี ก็ให้เขาแต่งงานไปสิ หรือว่าคุณอยากให้เธออยู่ที่บ้านเฉินไปตลอดชีวิตจริงๆ หรือไง ก็จริงนะ ถ้าให้ยายหน้าตาน่าเกลียดอยู่ในบ้าน ฉันเห็นแล้วรู้สึกหงุดหงิด เซียวอวี พาฉันไปหาเธอพวกนั้น ได้ ชาติที่แล้วฉันคงติดหนี้เธอ ฉันจะพาเธอไปเหลือเวลาอีกสิบวินาทีสุดท้าย เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง พวกตระกูลเฉินของคุณน่าขันจริงๆ ไอ้ขี้เหร่ยังเก็บซ่อนเอาไว้ พวกคุณไม่อยากให้ พวกเราก็ไม่อยากได้หรอก หงเย่ คุณกำลังทำอะไรอยู่ นี่ไม่ใช่การทำให้ตระกูลเฉินของเรา เสียหน้าไปหมดแล้ว ใช่แล้ว รีบพาตัวประหลาดนั่นออกมาเร็วๆ รีบพาไปซะ ขึ้นมาเถอะคราวนี้ไม่ผิดแน่ คุณ รู้ ใช่ ไหม เป็นฉัน เพราะฉันจำชีพจรของคุณได้ขอบคุณนะ คุณยินดีจะไปกับฉันไหม ฉัน ยิน ดี งั้นเราไปกันเถอะ เดี๋ยวก่อน ที่รัก คุณมาแล้วจริงๆด้วยบอกมา ใครรังแกคุณก็ไอ้คนตาบอดคนนั้นแหละ ไอ้คนตาบอดคนนั้นกล้าทำตัวโอหังแบบนี้ดูเหมือนว่าเบื่อชีวิตแล้วสินะที่รักรอสักครู่เดี๋ยวฉันจัดการเขาทันทีวันนี้ที่ฉันมาที่นี่เพื่อส่งหนังสือลงทุนให้กับกลุ่มหมาป่าศักดิ์สิทธิ์และตระกูลเฉิน นี่ นี่ นี่คือการลงทุน หนึ่งแสนล้านจากกลุ่มเทพหมาป่าที่มอบให้กับตระกูลเฉินใช่ไหมนี่เรื่องจริงหรือเปล่า คุณป้า จริงแท้แน่นอน เมื่อมีพันล้านนี้ ตระกูลเฉินของพวกเราในตงโจก็ถือเป็นตระกูลชั้นนำแล้ว มูลค่ารวมของกลุ่มหลินเทียนรวมกันแล้วก็แค่พันล้าน แต่กลุ่มเสินหลางสามารถคว้าได้อย่างง่ายดายลงทุนหมื่นล้าน นี่มันน่ากลัวเกินไปแล้วหมื่นล้านถือว่าธรรมดากลุ่มก็อดวูฟเป็นบริษัทลงทุนอันดับหนึ่งของโลก สินทรัพย์มหาศาลนับล้านล้าน รวยเท่ากับประเทศหนึ่งเลย ไม่นึกว่าตระกูลเฉินการได้รับความสำคัญจากกลุ่มเสินหลางขอแสดงความยินดีกับตระกูลเฉินขอแสดงความยินดีกับตระกูลเฉินไม่ใช่เพราะตระกูลเราที่ได้รับความสำคัญแต่เป็นเพราะสามีของฉันมีความสามารถถึงได้รับความสำคัญจากกลุ่มเสินหลางจึงมีสิทธิ์รับผิดชอบสัญญามูลค่าแสนล้านนี้สามีของฉันสงสารฉันเขาเลยเก็บเงินก้อนนี้ไว้ให้เราถ้าไม่อย่างนั้น คงไม่ถึงมือครอบครัวเราหรอกไม่มีทางที่ครอบครัวเราจะได้รับเงินนี้ใช่แล้ว ทั้งหมดนี้ก็ต้องขอบคุณคุณโจ มีเพียงคนหนุ่มผู้มากความสามารถอย่างคุณโจ ถึงจะคู่ควรเป็นลูกเขยของตระกูลเฉินเกาเบลแกร่งสั้นหายจิ้งสือไม่เหมือนบางคน ที่ตาบอดแล้ว ยังฝันจะมาสู่ขอหงเยเว่ของเรา ไม่ดูตัวเองบ้างเลยมันเป็นคนแบบไหนกันฉันขอถุย ไร้สาระสิ้นดี เงินพันล้านนี้มันชัดเจนว่าเป็นสินสอดที่ท่านหลิงของเราให้กับครอบครัวเฉินของพวกคุณทำไมถึงกลายเป็นของที่คุณโจให้ได้ยังไง คุณบอกว่าคนตาบอดคนนี้เป็นเจ้าของกลุ่มเฉิน แลงบริษัทลูกของกลุ่ม โจในตงโจ ทำไมฉันจำไม่ได้ว่ากลุ่มเฉิน แลงมีเจ้าของที่ตาบอดแบบนี้ ใช่แล้ว นั่นก็คือฐานะสามีของฉันทุกคนสามารถยืนยันได้ เขาเป็นแค่คนตาบอดใครจะยืนยันแทนเขาได้เธอคงไม่คิดหรอกว่าเธอเป็นเลขาของเขาแล้วทุกคนจะเชื่อเธอ เธอกับเขาก็เป็นพวกเดียวกัน ไม่แน่อาจมีความสัมพันธ์บางอย่างอยู่ก็ได้ คุณพูดไร้สาระ เงินหมื่นล้านนี้นะท่านทานลางเป็นคนจัดสรรมาให้แล้วทำไมในปากคุณถึงกลายเป็นว่าคนตาบอดคนนี้ให้ล่ะพูดไม่ตรงกันเลยจริงๆ พอเถอะ ถึงเวลาคิดบัญชี คนที่รังแกที่รักของฉันแล้ว ทุกท่าน แยกย้ายกันไปเถอะ คนของข้า จับไอ้คนตาบอดนั่นซะ ดูสิว่าใครกล้า ฝนตก